ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมก็เลยมาติดตาม สมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ ครับสำหรับ วันนี้ครับผมก็เลยมา เยี่ยมชมนะครับสมาชิกวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับนี่เป็น ลูก ของบีฟมาสเตอร์นะครับนี่ครับ บีฟมาสเตอร์ ที่ผมได้ลงไปแล้วนะครับคลิปก้อนๆนั่นครับ มาติดตามความพัฒนาความเปลี่ยนไปของเขานะครับ ในขณะนี้ครับเขาก็ได้อายุ ก็สิเข้า4 เดือนแล้วครับผมก็ได้สอบถามเจ้าของว่า นะครับ เพิ่นแล้วว่าเพิ่นจะเข้า4 เดือนแล้วนะครับนี่ครับ ความเปลี่ยนไปกับการพัฒนาของเขานะครับ เป็นว่า เจ้าเนื้อ ตุ้ยนุ่ยนะครับนี่ครับ สายน้ำนม งามๆนะครับนี่ เชื่องนะครับเชื่อง เพราะว่าเพิ่นไม่ได้ ให้หัวอาหารนะครับเลี้ยงแบบธรรมชาติ นะครับนี่ เป็นงัวตุ้ยนุ่ย บีฟมาสเตอร์นะครับสิเข้า4 เดือนนะครับเบิ่งโค่นหางเขาครับ ไงนะครับ ผมก็ได้สอบถามเจ้าของ งัวแล้วครับว่า ถ้ามีผู้สนใจ อยากขอแบ่งหรือว่าอยากย้ายบ้าน สิเปิดบ่นะครับ เพิ่นก็เลยตอบว่านะครับเพิ่นตอบว่าสิเปิดอยู่นะครับเจ้าของว่าเพิ่นสิเปิดอยู่ นะครับนี่ตัวนี้นะครับ เพิ่นว่าสิเปิดตอนเขาอายุได้6 เดือนนะครับ เพิ่นสิจับยานม นะครับ เพิ่นค่อยจับยานม แต่ราคาน่ะผมกะ ยังบ่ทันได้รู้นำเพิ่นนะครับเพิ่นว่าให้มันได้อายุครบ6 เดือนก่อนนะครับ เพิ่นก็จะได้เปิดนะครับถ้ามีผู้สนใจนะครับ มีผู้สนใจก็ รอนะครับรออีกนิดนึงนะครับ เขาก็จะเข้า4 เดือนแล้วกันเหลืออีก2 เดือนนะครับ กรกฎาสิงหากันยากันยาล่ะครับ ผมก็จะได้มาเปิดให้พี่น้องนะครับ พร้อมกับราคานะครับ เหมาะสำหรับ เอาไปคุ้มฝูงนะครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ เหมาะสำหรับเอาไปคุ้มฝูง กินง่ายนะครับเลี้ยงง่ายนะครับ นี่ครับกินตลอดเลยนะครับบีฟมาสเตอร์ สายพัฒนาสายมัดกล้ามเนื้อ นี่ครับบ่ผิดหวังนะครับ บ่ผิดหวัง กินดีครับกินดี นี่ครับโคนหางของใหญ่ๆครับ แผ่นหลัง แผ่นหลังนะครับ สิเข้า4 เดือนแล้วครับใกล้สิเข้า4 เดือนแล้วนะครับ ผมก็ได้สอบถามเจ้าของเพิ่นนะครับ เพิ่นว่าถ้า อายุครบ6 เดือนนะครับเพิ่นสิจับยานมแล้วก็พร้อมเปิดราคานะครับ ผมก็สิได้มาถ่ายคลิปให้พี่น้องชาวงัวเฮาได้รับชมพร้อมๆกันนะครับว่า ราคาเท่าไหร่นะครับเพิ่นสิได้ แบ่งง่ายให้พี่น้องไป ปรับคุ้มฝูงนะครับ สวยงามนะครับ ผมก็ถามว่าทำเขาไปนะครับ เพิ่นยังบ่ทันได้ทำเขานะครับ เพิ่นยังบ่ได้ทำเขาครับ แต่ยังบ่ทันได้เกิดนะครับเขายังทันได้ออกทันได้เกิดหลาย งาม โอ้หลังจากคลิปก่อนนะครับผมได้มาถ่ายไปแล้วนะครับ มีการพัฒนานะครับ เม็ดสีเข้มนะครับ เม็ดสีก็เข้มนะครับเนื้อหนังมาเต็มเลยนะครับนี่ ว่าจะเข้า4 เดือนแล้วครับ เบิ้งไข่ครับ เบิ้งไข่เบิ้ง ชิ่งเบิ้งลำขานะครับนี่ ใกล้สิเข้า4 เดือนแล้วนะครับมัดกล้ามเนื้อนะ แข้งขาเป็น กินดีนะครับกินดี โคนหางใหญ่ๆ โอ้เลี้ยงดีครับเจ้าของว่าเพิ่นเป็นคนนมนะครับ ใจเอาแม่ของเพิ่นก็ได้สมอยู่แล้วครับ ได้สมอยู่แล้วครับลูก พ่อก็ ตัวเก้านี่แหละครับเพิ่นมักเพิ่นอยากได้ แม่พันธุ์แม่บอก สายบีบนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นต้องการเห็นลูกไส้ตัวนี้แล้วเพิ่นว่า เนื้อหนังมาเต็ม ได้ตัดสินใจผสมบีฟมาสเตอร์อีกนะครับ ขอพันธุ์เก่า เพื่อออกมาเป็นตัวแม่ เพิ่นก็สิเก็บไว้เป็นแม่พันธุ์แม่บอกในฟาร์มใน ฝูงของเพิ่นนะครับเพื่อพัฒนาสายบีบสาย บามันนะครับควบคู่กันไปนะครับ ตามความชอบแต่ละของละ คนนะครับ บางคนก็มักสายสวยงามบางคนก็มักสาย เนื้อนะครับเนื้อต้องมาเป็นบีบเลยนะครับนี่ครับ กินดี นั่นแม่ของเขาครับ กับอ้ายนะครับสมแล้วนะครับ นั่นแม่ของเขาของไอ้ ตัวน้อยเนี่ยครับกับอ้าย เพิ่นก็สมแล้วครับ โอ้งามครับ โอ้หน้าตาคุณ ครับ ท้ายคลิปนี้ครับผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับ จะได้เข้ามาติดตามช่องวิสาหกิจโคเนื้อบ้านหนองหว้านะครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้องชาวว่าเฮามีแต่ความสุข ความเจริญนะครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่อย่าได้มีนะครับ บุญกุศลน้ำตุ้ม น้ำสู้ทุกบาทยางนะครับ ผมกล่าวคำว่าสวัสดีครับ